สวัสดีครับ พบกับผมช่องไข่นุ้ย Outdoor Life อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ วิธีการทำการ์ด เหยื่อปลอมนะครับทำการ์ดเบ็ดตก ปลาด้วยเหยื่อปลอมประเภทกบกระโดดนะฮะ ก็จะแนะนำวิธีการทำการ์ดด้วยสายเอ็นนะฮะสายเอ็นนะครับ คือเนี่ยฮะ ที่เป็นลักษณะสายเอ็นที่ใช้กันอย่างเงี้ยนะครับผมชอบวิธีการนี้เพราะว่ามัน ทำให้ปลาติดไวครับ แข็งไหมมันก็แข็งนะไม่ใช่ว่าจะนิ่มๆนะ คือขนาดที่ผมใช้อ่ะ จะมีอยู่2ขนาดนะครับ คือขนาด 1.0 มม.นะครับ ใช้สำหรับเบ็ด 2O 3O แล้วก็ 0.9 มม.นะฮะ เอ้า ล่วงแล้ว <laughs> ล่วงลงข้างล่าง ขนาด 0.9 มม.ใช้สำหรับขนาดเบ็ดเบอร์ 1 แล้วก็ 1O นะฮะ มันจะได้ balance กับเรื่องของตัวเบ็ดด้วย โทรศัพท์อาจจะโยกนิดนึงนะเพราะว่าที่ผมวางตรงที่นั่งพอดีนะครับ คือจะออกมาลักษณะนี้นะฮะนี่ขนาด 1O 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 2O นะครับ ข้อดีของการใช้สายเอ็นในการทำการ์ดเบ็ดเหยื่อตกปลาด้วยกบกระโดดนี่ก็คือ เวลาปลากัดเนี่ยมันจะติดดีนะครับติดไวนะครับเนี่ยไม่ค่อยพลาดนะฮะแล้วติดเต็มๆด้วยนะครับ แล้ว เวลามัน เบี้ยวหรือว่าเวลามันบิดๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถ ปรับได้แล้วก็มีความคงทนด้วยนะครับ เพราะเราใช้เอ็นขนาดใหญ่มันจะมีความคงทน นะแล้วก็ปรับง่ายนะฮะถ้ามีปัญหาอะไรก็ดัดดัดดัดแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ อ่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นอกจากนี้ก็จะเป็นอันนี้ฮะด้ายนะครับถ้าเป็นของวีนัสด้ายก็จะดีนะเพราะวีนัสเนี่ยเป็นด้ายที่ค่อนข้างจะมันลื่นๆนะฮะลื่นแล้วต้องเป็นขนาดเล็กๆด้วยนะฮะเพราะเวลาที่เราหยอดด้วย กาวตาช้างนะฮะเวลาเราหยอด มันก็จะทำให้ดูมันเนียนนะฮะดูเนียนแล้วก็ มันใสๆมันดูสวยงามดูเป็นมืออาชีพอะฮะ กาวร้อนได้ไหมได้แต่มันอาจจะมีสีขุ่นๆนิดนึงนะครับ โอเค เอามาสาธิตกันเลยฮะ สาธิตให้ทำ สาธิตให้ดูเป็น เบอร์เดียวนะฮะเป็นเบอร์ 1O เนาะเบอร์ 2O ก็ทำเหมือนกันเพียงแต่ว่าเปลี่ยนขนาด ของสาย N เฉยๆนะครับ นี่ครับ ทาบเข้าไป สอดเข้าไปตรงก้นมันนะฮะก้นเบ็ดเนี่ย สอดเข้าไปสอดสลับข้างนะฮะ ให้เป็นลักษณะของการไขว้ ไขว้นะไม่ใช่ไฟนะ เราไฟนะ <laughs> นี่ฮะ มันก็อาจจะโก่งๆนิดนึงตัวเนี้ยอาจจะโค้งๆงอๆนึงก็ไม่เป็นไรนะไม่ใช่ประเด็นนะครับ ถ้ามันตรงได้ก็ดีนะฮะ นี่ก็พันเลยทับพัน พันนี้แนะนำว่าพันสักนิดนึงแล้วกลับมา บนอ้อมไม่บน นี่ฮะ เพื่อไม่ให้ตัวนี้มันเบี้ยวออกนะฮะเบี้ยวยังไงเดี๋ยวให้ดูนะฮะว่ามันเบี้ยวยังไง นี่เราพันก็หาตัวเองนะฮะ เกี้ยวเกี้ยวอะไรเนี่ย <laughs> สายอีสานคือเกี้ยว พันก็หาตัวเองนะฮะ เสร็จแล้วก็แยกสองส่วนนี้ออกกันแยกออก แยกออก จะได้ถี่ได้ห่างก็ต้องจัดการเองนะฮะแยกเอง แยกออกแยกออกแยกเป็นสองส่วนนะฮะ ซ้ายขวา แล้วก็กดหัวมันลงทำยังไงกดหัวลง เราก็พันหัวมันนี่กดหัวมันลง กดหัวมันลง นี่โอเคเสร็จแล้ว ไม่ยุ่งยากหรอกครับก็แนะนำสำหรับมือใหม่เนาะ คนที่ไม่เคยทำก็อาจจะดูแบบ ดูมันยากนะฮะ เขาไม่เคยแต่ถ้าเคยแล้วจะง่ายเองแล้วก็ล็อก ทำเป็นบ่วงล็อกเข้าไป ก็ผูกนั่นแหละ แล้วก็กาวช้างหยอด จิ๊บจิ๊บ หยอดเพื่อจะตัดออกกันนะฮะ จะตัดสายอันนี้อุ้ยตายละ ตัดนี่ออก เสร็จแล้วก็หยอดให้ทั่วฮะ นี่กาวช้างหยอดให้ทั่ว นี่ฮะ มันก็จะดูใสถ้าเกิดว่า เป็นเอ็นของวีนัสที่มันลื่นๆเนี่ยมันก็จะดูสวยงามนะฮะ นี่มันเป็นขุยนะฮะเอ็นวีนัสไม่ค่อยจะเป็นขุย ไม่ได้โฆษณานะฮะ <laughs> อันนี้คงไม่มีประเด็นอะไร เห็นไหมฮะ มันจะโค้งงอนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ที่มาดูการดัดนะครับดัดตรงปลายเนี่ยดัดเพื่อจะเป็นการเป็นกาด ตรงปลายเกสรตัวนี้มัน เกสรตัวเบ็ดตัวนี้ยังไม่แห้งเก็บไว้ก่อนเอาตัวแห้งมา ตัวนี้ เมื่อกี้มันติดโต๊ะ เราก็ หักตรงปลายให้ตรงกับนี่ฮะได้ตรงกับปลายเกสรพอดีเนาะ หักกึด นี่ฮะ เห็นไหมฮะเพื่อจะให้มัน เป็นตัวกันนะเป็นกาดนะฮะ หักลงไปต้องให้อยู่ตรงปลายพอดีเนาะ เสร็จแล้วก็ปรับขนาดนี่หักตรงนี้ฮะ ไม่รู้เมื่อกี้เห็นเนี่ย ตัดนี่ให้พอดีกับตรงนี้พอดีให้ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ให้ดูสวยงามแล้วก็มันกันได้อะ เอา หลุดเฟรมนี่ฮะ ประมาณนี้ นี่ออกมาประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ตรงใช่ไหมมันไม่ตรงมันเบี้ยวเห็นไหม ทำไงอ่ะ เราก็ใช้ไฟลนฮะ ไฟแช็กเนี่ยเราจะใช้โดยตรงว่ามันจะอาจจะลนทั้งหมดเลยเราก็จุดเทียนนะจุดเทียนดีกว่าเพราะเราทำหลายอันเนาะ แล้วก็ไปลนตรงนี้ลนไฟตรงนี้ตรงที่มันหักๆนี่ฮะ ลนให้มันเสถียรคือให้มันอยู่อะฮะ นี่ฮะลนตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลงคลิปตอนลนให้ดูนะฮะ ให้มันอยู่มันก็จะออกมาเป็นสภาพที่แบบนี้ฮะ มันก็จะเสถียรนานถ้าเกิดเราใช้ลน แล้วก็ให้มันงอนะฮะหักนี้ได้ไม่ได้ครับ แต่ถ้าเราใช้ไฟลนจะเสถียรกว่านะครับมันจะไม่งั้นเราต้องมาคอยดัดเรื่อยๆนะฮะ เวลาเราใช้งานไปนี่ฮะนี่ตัวนี้มันก็จะหักขึ้นหักลงบ้างแต่เราก็ปรับได้ง่ายนะครับปรับได้ง่ายนี่ข้อดีของการใช้ สายเอ็นนะครับในการทำการ์ดเบ็ด ตัวเหยื่อปลอมตัวปลาเพชรกบกระโดดนะครับ เดี๋ยวผมมาสาธิตการใช้เทียนลน ไอ้จุดที่มันหักนะฮะจุดที่เราจะหัก ตัวนี่นะฮะ เอาแค่นี้พอนะฮะเนี่ย ใกล้ๆพอมันความร้อนมันนี่แล้วนี่ฮะนี่ฮะ แค่นี้พอนี่ฮะ เราก็ดัด ว่าเราต้องการขนาดไหนตึงยังไงอะไรยังไงฮะเนี่ย ลนหน่อยนึงนี่ เนี่ยมันจะอยู่เลยตรงเนี้ย เห็นไหมฮะ อยู่อิงติ้งเลยฮะเนี่ย มันจะอยู่อิงติ้งเลยทางนี้ไม่ตรงใช่ไหม เราก็ดัดนี่สมมติเรามองแล้วไม่ตรงนี้เราก็ดัดใหม่ ตรงยัง ตรงแล้วนี่ไหมตรงเนี้ย ตรงแล้วตรงแล้ว อ๋อ เมื่อกี้ตรงทำไมไม่ตรง นี่ครับ ได้ตามนี้เนาะ มันก็จะอยู่เนี่ยมันก็อยู่คงมันก็จะคงรูปเพราะว่ามันโดนไฟนะ ไฟก็จะคงรูปตรงเนี้ยตรงนี้คือมัน โดนไฟงอไปแล้ว นี่ฮะตรงเนี้ย มันก็จะไม่คืนนะครับไอ้ส่วนที่เราจะปรับต่อไปถ้าเกิดเราใช้ไปใช้ไปแล้วมีปัญหาคือตรงเนี้ย มันจะง้างขึ้นง้างลงเงี้ย นี่ง้างขึ้นงุ้มลงเราก็ค่อยมาปรับอีกทีหนึ่ง นี่คือการในระดับหนึ่งคืออย่างเงี้ยเห็นไหม โดนสว่างโดนอะไรจะมากัดแต่ถ้าเวลาปลากัดนี่แรงกดมันจะเยอะจะกดลงนี้นะฮะ มันจะโดนเห็นไหม แต่ถ้าเห็นไหมสว่างมันก็จะไม่นี่ล่างธรรมดา ก็กันได้ระดับหนึ่งอะฮะแต่ว่าผมชอบอย่างเงี้ยเพราะว่ามันปลามันกัดแล้วมันจะติดไวนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวให้ดูว่าไอ้ที่บอกว่าเบี้ยวเบี้ยวยังไงนะฮะเดี๋ยวให้ดูกันตรงไหนเนาะ ให้ดูที่บอกว่าเบี้ยวนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับ ไอตัวเนี้ย เราหมุนเราพันไปด้านหน้าด้านเดียว มันก็จะบิดมาข้างๆเบี้ยวมาข้างดูไม่สวยงาม ดูไม่เป็นมืออาชีพเลยเห็นไหม เห็นไหมออกข้างแต่ไม่เสียหายไหมไม่มีอะไรเสียหายแต่ว่าทำให้มันดูสวยงามทำให้มันดูเรียบร้อยเฉยนะฮะก็ไม่ใช่ประเด็นอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าก็แนะนำไว้นะครับเผื่อใครแบบไม่ต้องพันมากลับไปกลับมาหรอกพันอันเดียวก็พออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขออนุญาตแนะนำ มือใหม่แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้มีอะไรที่มัน เป็นสาระหน่อยนะครับสาระเกี่ยวเรื่องพวกเหยื่อปลอมหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมจะมานำเสนอสำหรับมือใหม่อีกทีเน้นมือใหม่นะครับ ท่านที่เป็นมืออาชีพแล้วก็คงไม่ใช่ประเด็นอะไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ